สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AUT AUTO Drive Thailand วันนี้ AUT AUTO Drive จะพามาเยือนบูธ Ford ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ 37 ซึ่งรถไฮไลท์ประจำปีนี้หนึ่งในนั้นคือ New Ford Ranger Wildtrak สำหรับ Ford Ranger Wildtrak ประจำปีนี้ได้มีการ Minor Change อีกครั้ง Ford Ranger Wildtrak Model Year 2021 ปรับภาพลักษณ์ใหม่ เพิ่มความสปอร์ตดุดัน รูปลักษณ์ด้านหน้า ออกแบบกระจังหน้าใหม่ สีดำเงา Ebony Black ตัดขอบด้วยสีส้มเซเบอร์ ไฟหน้า Bi-LED รมดำ กรอบไฟตัดหมอกตกแต่งด้วยสีดำเงา ไปจนถึงกันชนด้านหน้า รูปลักษณ์ด้านข้างเปลี่ยนโทนสีใหม่เป็นสีดำเงา อาทิเช่น ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว กรอบแก้มข้าง กระจกมองข้าง มือเปิดประตู รวมถึงราวหลังคา รูปลักษณ์ทางด้านท้ายเปลี่ยนโทนสีเป็นสีดำ อาทิเช่น มือเปิดประตูท้าย โลโก้ Ford สัญลักษณ์ Ranger รวมไปถึงกันชนด้านหลัง และใหม่ล่าสุด Ford Ranger Wildtrak เพิ่มออปชั่นใหม่ ฝาเปิดกระบะท้ายไฟฟ้า Power Roller Shutter ซึ่งติดตั้งมาจากโรงงาน ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกเป็นออปชั่นเพิ่มเติมได้ หากต้องการติดตั้ง Roller Shutter มาจากโรงงาน จะเพิ่มเงินจากตัวรถอีก 30,000 บาท ภายในห้องโดยสารเพิ่มแผ่นกันรอยสครับเพจใหม่ ที่มีอักษร Ranger แบบเรืองแสง และเปลี่ยนวัสดุรวมถึงลวดลายของเบาะใหม่ ในส่วนของรุ่นย่อยและราคาเริ่มต้นที่ 2.0 4x2 เกียร์ธรรมดา 979,000 บาท 2.0 4x2 เกียร์ออโต้ 129,000 บาท และ 2.0 4x4 เกียร์ออโต้ 1,265,000 บาท และนี่คือ New Ford Ranger Wildtrak